สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ปุ๋ยชาแนลค่ะ มีใครอยากขาวบ้างคะ การดื่มน้ำมะเขือเทศนี่ ช่วยให้ขาวได้จริงหรือไม่ ใครที่อยากผิวสวยใส ควรรู้ไว้นะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จากกระแสการดื่มน้ำมะเขือเทศที่กำลังได้รับความนิยม เพราะเชื่อว่าเป็นวิธีทำให้ผิวขาว ไม่ใช่แค่สาวๆนะคะ แม้แต่ผู้ชายก็หันมารับประทานเช่นกัน ว่าแต่การกินน้ำมะเขือเทศขาวจริงไหม ใครที่อยากรู้ว่ากินน้ำมะเขือเทศช่วยอะไร ดีต่อผิวพรรณแค่ไหน รวมถึงมือใหม่หัดกินน้ำมะเขือเทศ ควรกินอย่างไร ให้อร่อยและได้ประโยชน์สูงสุด กินน้ำมะเขือเทศ ขาวจริงไหม ในน้ำมะเขือเทศจะมีเบต้าแคโรทีนและสารไลโคปีน เป็นส่วนประกอบซึ่งช่วยในการป้องกันคอลลาเจนในชั้นผิวเมื่อรับประทานเข้าไปเป็นระยะเวลาติดต่อกันนานๆและมากเพียงพอ ก็จะทำให้ผิวเปล่งปลั่งและดูกระจ่างใสขึ้น ดังนั้นการดื่มน้ำมะเขือเทศจะช่วยเรื่องผิวใสมากกว่าค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าในน้ำมะเขือเทศมีสรรพคุณช่วยเรื่องอะไรกันบ้าง ในน้ำมะเขือเทศมีไลโคปีนช่วยป้องกันคอลลาเจนในชั้นผิว ช่วยให้ผิวพรรณชุ่มชื่น ดูเรียบเนียน กระชับขึ้น รวมถึงช่วยป้องกันผิวไม่ให้ถูกเผาไหม้จากแสงแดด ดังนั้นน้ำมะเขือเทศจึงเป็นตัวช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใส ลดความหมองคล้ำได้ มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามินเอ ทำให้ผิวแข็งแรง รูขุมขนดูกระชับขึ้น มีสารนารินจินีน ช่วยลดการอักเสบของเซลล์ผิวในร่างกาย เวลาผิวเจอกับมลภาวะต่างๆ ก็จะเสื่อมสภาพลง สารตัวนี้แหละค่ะ จะช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวได้ ช่วยชะลอความแก่ ลดริ้วรอยแห่งวัย บำรุงผิวพรรณให้สดใส เนื่องจากในมะเขือเทศมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และช่วยบำรุงสายตา เพราะมีวิตามินเอสูงด้วยค่ะ ในมะเขือเทศมีวิตามินซี ช่วยรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิด และเลือดออกตามไรฟันได้ และช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ เพราะในมะเขือเทศจะมีไฟเบอร์และน้ำอยู่มาก จึงช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ค่ะ ช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลไม่ดีที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือด ทำให้ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดอาการบวมน้ำในร่างกาย อีกทั้งมีวิตามินเคสูง เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน บำรุงผมให้แข็งแรง เงางามมีสุขภาพดีค่ะ การจะรับประทานมะเขือเทศให้ได้ประโยชน์เต็มที่ ควรรับประทานแบบสุกหรือผ่านความร้อน เพราะร่างกายจะสามารถดึงไลโคปีนไปใช้ได้ดีกว่า แต่ถ้าเราอยากดื่มน้ำมะเขือเทศล่ะ เราจะดื่มน้ำมะเขือเทศตอนไหนดี ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด การที่จะดื่มน้ำมะเขือเทศให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้นทำได้2แบบคือ ดื่มก่อนอาหาร คือตอนที่ท้องว่าง โดยหยดน้ำมันลงในน้ำมะเขือเทศ เพื่อช่วยให้การดูดซึมของร่างกายดีขึ้นค่ะ หรือดื่มหลังอาหาร หลังจากรับประทานอาหาร ก็สามารถดื่มน้ำมะเขือเทศตามได้ทันที โดยไขมันในอาหารที่กินเข้าไป จะช่วยให้การดูดซึมไลโคปีนได้ดีมากขึ้นค่ะ กินน้ำมะเขือเทศกี่วันเห็นผล การกินน้ำมะเขือเทศให้เห็นการเปลี่ยนแปลง ต้องกินติดต่อกันสักระยะหนึ่ง ประมาณ 3-4 สัปดาห์ค่ะ จะสังเกตได้ว่าผิวจะฟูขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น ผิวเรียบเนียน ใบหน้ากระจ่างใส ดูมีเลือดฝาดขึ้นค่ะ ในมะเขือเทศยังมีโพแทสเซียมสูงมาก จึงแนะนำว่าในคนปกติควรดื่มน้ำมะเขือเทศไม่เกิน 2 แก้ว หรือ 2 กล่องต่อวันนะคะ เพราะเป็นปริมาณที่ร่างกายจะสามารถขับโพแทสเซียมออกมาได้หมดนั่นเองค่ะ ส่วนมือใหม่ที่หัดดื่มน้ำมะเขือเทศ อาจจะยังไม่ชินกับรสชาติ ก็สามารถเลือกดื่มแบบผสมกับน้ำเสาวรสหรือผลไม้รวมก็ได้นะคะ น่าจะทำให้ดื่มได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่อยๆผสมเพิ่มปริมาณน้ำมะเขือเทศไปทีละนิดทีละหน่อย เดี๋ยวก็ชินนะคะ เมื่อไหร่ที่ชินแล้วก็สามารถเจาะกรองดื่มได้แบบเพียวๆเลยค่ะ และนี่ก็คือสาระความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ค่ะ หากท่านชอบคลิปสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ